อัจฉริยะทำคดีเสียเงินเสียน้ำตาให้แม่แตงโมถึงสองครั้งลั่นไม่เคยเจอแม่แบบนี้ล่าสุดเมื่อคืนวันที่ สิบหก มิถุนายน นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube โคนันเมืองไทยซึ่งบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดนั้นนายอัจฉริยะได้กล่าวถึงนางพนิดาศิรยุทธโยธินหรือคุณแม่ของแตงโมโดยระบุว่าสิ่งที่คุณฟังมาตลอดที่ผ่านมาผมเสียน้ำตาให้คุณไปสองครั้งวันที่ผมเสียความรู้สึกก็คือวันที่คุณทำกับผมหลายแบบผมอยากพูดให้พี่น้องคนทั้งประเทศฟังว่าผมไม่เคยเจอแม่แบบนี้ทำไมถึงไม่รักลูกเลยคุณบอกคุณสู้เพื่อลูกแต่ผมไม่เห็นคุณสู้เพื่อลูกจริงจังคุณมองแต่ปัจจัยอย่างอื่นคิด pocket money สิ่งต่างเหล่านี้ผมว่าผมท้อไหมผมบอกให้เลยว่าเป็นสิ่งที่ผมเสียความรู้สึกให้กับแม่ของน้องแตงโมเป็นอย่างมากเราร้องไห้ไม่ใช่ร้องไห้เพราะอะไรหรอกเราคิดว่าถ้ามีพ่อแตงโมอยู่เราเชื่อว่าเราไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ผมทำคดีแตงโมน้ำหนักลดลงไปเจ็ดกิโลกรัมทุ่มเทแรงกายแรงใจไปสามเดือนกว่าเสียน้ำตาให้แม่แตงโมสองครั้งถูกเสียดสีถูกเหยียดหยามด่าทอเราทนได้เพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะแต่วันนี้สิ่งที่ผมจะพูดกับพี่น้องประชาชนว่าความเจ็บปวดที่คุณแม่ทำกับผมหลายครั้งหลายคราเดี๋ยวลูกรักเดี๋ยวใช้ไม่ได้คุณแม่ไม่รู้หรอกว่าผมก็เป็นคนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้สึกผมเจ็บนะครับไม่ใช่ไม่เจ็บหมดเงินไปกว่า ห้าแสน ทำคดีแตงโมแล้วต้องมาทนคุณแม่ไม่อยู่กับร่องกับรอยผมก็เป็นลูกผู้ชายที่เจ็บปวดถามว่าวันนี้ผมท้อไหมผมบอกเลยว่าผมท้อถามว่าอยากหยุดไหมผมยังอยากพิสูจน์ว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือตายน้องแตงโมไม่ใช่เกิดจากความประมาทของคนบนเรือน้องแตงโมถูกฆาตกรรมอำพรางแต่บางครั้งสิ่งที่คุณแม่ทำมันทำให้ผมเสียใจมากและเสียความรู้สึกมากผมไม่รู้คุณแม่เป็นแม่จริงหรือเปล่าในฐานะที่คุณเป็นแม่ของน้องแตงโมผมตั้งคำถามกับตัวเองว่าคุณเป็นแม่จริงหรือเปล่าคุณทิ้งแตงโมตั้งแต่อายุสามปีกว่าสามสิบปีคุณไม่เคยดูแลลูกคนนี้มีแต่พ่อโสเป็นคนดูแลถามผมผมคิดยังไงพ่อแม่ทุกคนต้องรักลูกต่อให้ลูกทำผิดทำถูกพ่อแม่ก็ต้องมีความห่วงใยต้องสู้เพื่อลูกไม่ใช่กลัวเขาจะมาฟ้องร้องไม่ใช่มัวแต่เจรจาเรื่องเงินทองถามว่าผมรู้ไหมว่าคุณเจรจาเรื่องเงินทองผมรู้หมดแหละเรามีการดูดโทรศัพท์ของคุณที่สอทแล้วทราบแล้วว่าคุณคุยอะไรบ้างเพราะในนั้นมีการบันทึกเสียงไว้บางครั้งคุณอย่าเห็นแก่เงินเกินไปพวกผมเป็นคนนอกแท้ๆยังเสียสละที่จะต้องถูกฟ้องร้องต้องเสี่ยงคุกเสียเงินทองไปมากมายต่อสู้กับอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมต่อสู้กับคนบนเรือต้องหาพยานหลักฐานที่ถูกทำลายหลักฐานไปแล้วทั้งโดยอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมทั้งมือที่มองไม่เห็นทั้งเสี่ยงอันตรายทุกอย่างแต่พวกผมก็ยอมเสียสละเพื่อน้องเพื่อสังคมไทยที่จะมีปฏิรูปในการเปลี่ยนแปลงกระบวนการยุติธรรมเสียทีให้เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าที่เราคิดว่าต่อไปคดีน้องแตงโมจะต้องเป็นคดีประวัติศาสตร์ที่จะมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเสียทีขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ